ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องของการทำดัชนีนะครับ การทำดัชนีซึ่งตามปกติเนี่ยดัชนีมันจะอยู่ตามเอกสารประเภทของตำราหรือหนังสือนะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปดูตัวอย่าง ดัชนีที่อยู่หลังหนังสือหรือตำรานะครับ อันนี้เป็น หนังสือนะฮะ เป็นตำราเรียนนะฮะ Educational Leadership อันนี้ รองศาสตราจารย์ดร.วิโรจน์สารัตนะนะครับ ท่าน ถวายให้กับมหาลัยเป็นเอกสารตำราต่างประเทศนะครับ ไม่ได้ถวายเล่มนี้เล่มเดียวนะครับ ถวายมาเป็นตู้เลยครับ ประมาณ2ตู้น่าจะประมาณ 600-700 เล่มได้นะครับ ก็ เป็นส่วนใหญ่จะเป็นตำราเกี่ยวกับ บริหารการศึกษา และเป็นตำราต่างประเทศนะครับ จุดประสงค์ของท่านก็คือให้นักศึกษาได้มีแหล่งค้นคว้าข้อมูล ที่เป็นต่างประเทศนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันดีกว่าว่าไอ้ดัชนีที่เขียนในเล่มนี้หน้าตาเป็น อย่างไรนะครับ หน้าตาเป็นอย่างไร โอเคนะครับ จะแชร์ข้อมูลออกไปนะฮะ <coughs> มันคือเล่มนี้นะฮะ เดี๋ยวจะพลิกไปดูข้างหลังนะครับ ดัชนีเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ด้านหลังเลยนะครับ ทุกเล่มเลยนะครับ อยู่ข้างหลังมันถ้าสารบัญอยู่ข้างหน้านะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ดัชนีโอเคนะครับ ดัชนีมันจะบอกว่าคำคำนี้ ปรากฏอยู่ในหน้าไหนนะครับ ปรากฏอยู่ในหน้าไหน ถ้าเป็นพวกเอกสารอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย เราสามารถกด Ctrl F ใช่ไหมครับ แล้วเราก็สามารถ search ได้ทันที คราวนี้ถ้ามันเป็นเล่มอย่างเงี้ย เรา Ctrl F ไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ เรา Ctrl F ไม่ได้แล้ว เราก็ต้อง อาศัยดูแบบนี้ว่าคำที่เราสนใจเนี่ยมันปรากฏอยู่หน้าไหน ถ้าเราต้องการเจาะไปศึกษา เช่น อย่างเช่นคำนี้ครับ ที่ปรากฏอยู่หน้า 68 เนี่ยเรื่องของ context setting นะฮะ context setting ปรากฏอยู่หน้า 68 นี่ เห็นไหมฮะ บางคำก็ ปรากฏอยู่หลายหน้านะครับ บางคำก็ปรากฏอยู่หลายหน้า เช่น อย่างเช่นตัวนี้ฮะ นี่ contingency theories นี่ฮะ เห็นไหม มันก็จะมีนี่ อย่างคำนี้ฮะ cultural diversity เนี่ย ปรากฏอยู่ทั้งหน้า 38 40 แล้วก็ 46 เลย ตัวนี้มัน <laughs> นี่รอยดินสอนะฮะ ใครเอาดินสอมาวางมาขีดนะฮะ แล้วก็ดูตัวอย่างครับ สังเกตว่ามันจะแบ่งเป็น2คอลัมน์นะครับ เล่มนี้แบ่งเป็น2คอลัมน์ ซึ่งตัวดัชนีเนี่ยแบ่งเป็นคอลัมน์เดียวก็ได้ 2คอลัมน์ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับ <coughs> ความนิยมของแต่ละที่นะฮะ แต่มันเป็นรูปแบบเฉยๆนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เรามาทำกันเลยดีกว่า มาลองทำกันเลยนะครับ คราวนี้ ผมจะเปิดตัวอย่างขึ้นมา โอเค เดี๋ยวผมจะลองทำกับเอกสารเล่มนี้ดูนะครับ เป็นเอกสารเล่มนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาลองทำดัชนีดูนะครับ วิธีทำคือนะครับ ลุยเลยนะ เราเป็นคนที่เขียนเอกสารตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย เราก็จะรู้ว่าจุดไหนเนี่ยเป็นจุดสำคัญนะครับ จุดสำคัญที่จะ เหมาะแก่การเอามาทำดัชนีนะครับ ถ้าเกิด เรารู้เนี่ยถ้าเราเขียนตัวนี้เองเนี่ยเราจะรู้นะครับ เรามาอ่านดูกันเลยนะครับ ว่าคำไหนเราจะเอามาทำเป็นดัชนีนะ โอเค โอเค ผมสมมติว่าผมเอาคำนี้ครับ ตลาดนักท่องเที่ยวจีนนะครับ เราก็มาคุมดำก่อนนะครับ แล้วเราก็มากดที่การอ้างอิงนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ ทำเครื่องหมายรายการ เห็นไหมฮะ มันก็จะได้คำว่าตลาดนักท่องเที่ยวจีนขึ้นมา โอเคนะครับ จากนั้นเราก็กดตัวนี้ครับ ทำเครื่องหมาย ปุ๊บ เรียบร้อยครับ ทำเครื่องหมายเสร็จแล้วนะฮะ กดปิดไปดูก่อน เราสังเกตว่าตัวนี้มันจะเกิดขึ้นมา เห็นไหมครับ XE ตลาดนักท่องเที่ยวจีนนะครับ ตรงนี้ก็ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวมันปิดได้ แม้ว่าตัวนี้มันจะเกิดขึ้นมาแล้วทำให้หน้ามันเคลื่อนไปเนี่ย เดี๋ยวพอกดปิด ตัวพายไปแล้วเนี่ย ตรงนี้มันจะหายนะครับ แต่มันก็กลับสู่สภาพเดิม ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องกังวล ไปดูต่อครับ มีจุดไหนอีก ไล่ไปเรื่อยๆครับ โอเค ผมอยากได้คำนี้ครับ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว เหมือนเดิมครับ กดทำเครื่องหมายรายการ กดทำเครื่องหมาย ส่วนทำเครื่องหมายทั้งหมดตรงนี้ถ้ากดไปจึ๊กเนี่ย ก็คือทุกหน้าที่ปรากฏคำว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวจะถูก mark เป็นดัชนีทั้งหมดนะครับ ได้2คำแล้วนะครับ โอเค ผมอยากได้คำว่า hotel ด้วย เป็นความหมายของคำว่า hotel นะฮะ จากกดทำเครื่องหมาย และเอาคำว่าโรงแรมด้วย กดทำเครื่องหมายแล้วก็กดปิด โอเคนะครับ เอาคำว่าโมเตลด้วย motel motel ก็เป็นโรงแรมขนาดเล็กนะเล็กกว่า hotel นะฮะปึ๊บ แล้วก็กดปิด เอาคำภาษาอังกฤษด้วย ภาษาอังกฤษ ไปดูต่อครับ Budget Hotel เอาคำว่า Hostel Hostel คำว่า Hostel ด้วยนะครับ กดทำเครื่องหมาย ปิด คำว่า Hostel ตรงนี้เราก็ใจเย็นๆนะครับทำไปเรื่อยๆครับ ทำไปเรื่อยๆ โอเคไล่ไปเรื่อยๆเราอยากได้คำไหนอีกนะครับแล้วแต่เราเลยนะครับแล้วแต่ผู้เขียนเลย ตัวนี้ผมอยากได้เรื่องนี้ด้วยนะฮะการแบ่งสายขององค์กรนะครับ ก็กดทำเครื่องหมาย แล้วก็ปิด พวกนี้ก็เอาหมดเลยนะครับพวก ตำแหน่งหน้าที่นี่นะฮะฝ่ายบริการห้องพัก แผนกบริการส่วนหน้าหรือ Front Office เอาด้วยครับ เอาภาษาอังกฤษนำนะฮะ Front Office มันก็จะเขาก็จะมาดูว่า Front Office ตัวนี้ทำหน้าที่ดูแลเรื่องอะไรนะครับ เอา Front Office นำ อีกสักคำหนึ่งเอา housekeeping นะฮะ housekeeping housekeeper นะฮะ ทำเครื่องหมาย เอา <laughs> ดูตัวไหนก็สำคัญไปหมดเลยนะครับเนี่ย แผนกครัวอีกสักคำหนึ่งนะฮะ โอเค สมมติเสร็จแล้วนะครับ สมมติเสร็จแล้ว โอเคนะฮะ เสร็จแล้ว เอาละวิธีแทรกดัชนีนะครับ เราก็มาเลือกหน้าที่เราต้องการแทรกนะครับ หน้าท้ายๆนะฮะ แล้วก็กดที่นี่ครับ แทรกดัชนี ปุ๊ จำหนังสือตอนแรกที่ให้ดูได้ไหมครับ มันมี2คอลัมน์ใช่ไหม ตรงนี้นะ ปรับคอลัมน์ตรงนี้นะครับ จะเป็นคอลัมน์เดียวหรือ2คอลัมน์ก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็เลือกแม่แบบตรงนี้นะครับ เราอยากได้เป็นแบบไหนนะครับ แบบง่ายๆ แบบเป็นทางการ มันก็จะแตกต่างกันอยู่นะครับ แบบแฟนซี มีเยอะเลยนะครับ หรือแบบคลาสสิก นี่คลาสสิกก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม พอคลิกปุ๊บ มันจะมี preview เป็น example มาให้เราดู เป็นตัว A ขึ้น ตัว A อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยคำที่เราต้องการ แล้วตามด้วยเลขหน้า เห็นไหมฮะ เลือกภาษาตรงนี้ได้นะนี่ ภาษาไทย เห็นไหม มันก็เป็นออ่าง อริสโตเติลอะไรของเขาเนี่ยนะฮะ จากนั้นเราก็กดตกลงครับ โป๊ะ มาแล้ว มาแล้ว เห็นไหมครับ นี่ แล้วก็คุมดำก่อน ปรับฟอนต์ซะหน่อยนะครับ <coughs> เอาเท่าไหร่ ฟอนต์ 16 เนาะ เอาระยะห่างออกด้วยเนาะ เรียบร้อยครับ มาแล้ว เดี๋ยวคราวนี้ตัวแก้ตรงนี้ทำยังไงนะ ที่เมื่อกี้ว่าจะพูดอยู่นะฮะ ตัวที่มันเป็น XE จำได้เนาะ นี่นะฮะ XE Model พวกนี้ครับ เราปลดออกแบบนี้นะ โดยการกดตัวพายออกไป เห็นไหม มันก็จะกลับสู่สภาพเดิม มันจะกลับสู่สภาพเดิม นี่มาแล้วนะฮะ ดัชนีมาแล้ว อย่าลืมเขียนหัวตรงนี้ว่าดัชนีนะครับเนี่ย เดี๋ยวเขียนให้กันนะ ดัชนี ดัชนี เปลี่ยนฟอนต์สักหน่อยนะฮะ ไทยสารบัญนะครับ 16 อันนี้เป็นตัวหนา 18 นะครับ จัดกลางไปก็ได้นะครับ เอาเราไม่หนานะฮะ เอาแบบไม่หนา โอเค มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับ มันก็เริ่มไล่มาตั้งแต่ตัวภาษาอังกฤษเห็นไหมครับ แล้วก็เข้าสู่หมวดภาษาไทยนะครับ อันไหนมีหลายหมวดเนี่ย มันก็จะขึ้นมาอยู่กองกันอยู่หมวดเดียวนะครับ อันนี้คือแบบที่หนึ่ง แบบที่ตรงกับ หนังสือตัวนี้นะฮะหนังสือตัวนี้เลยนะครับคราวนี้ถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนแบบอื่นถ้าเกิดที่เราทำตำราหรืออะไรอยู่เนี่ยเขาใช้อีกแบบหนึ่งวิธีปรับก็มาตรงนี้นะครับ การอ้างอิงแล้วก็ตรงแทรกดัชนีเนี่ยฮะ เราปรับเป็นอย่างอื่นก็ได้เดี๋ยวผมจะลองปรับเป็นคอลัมน์เดียวดูนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้เป็น1คอลัมน์ เลขเนี่ยปกติมันจะอยู่ติดกับตัวคำสำคัญนะครับ คราวนี้เลขหน้าเนี่ยไม่อยากให้มันติดอยากให้มันไปอยู่ไกลๆเหมือนสารบัญทำได้ไหมทำได้ครับ เราก็กดตัวนี้ครับจัดเลขหน้าชิดขวา แล้วก็เลือกเป็นไม่มีก็ได้หรือว่าใช้เป็นจุดๆก็ได้เพื่อนี่ฮะถ้าเป็นจุดๆมันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะหรือจะเป็นขีดแบบนี้ หรือจะเป็นไม่มีก็ได้นะครับก็กดตกลงไปป๊อก ตกลงเห็นไหม มันก็จะกลายเป็นดัชนีรูปแบบนี้ อย่าลืมปรับฟอนต์นะฟอนต์มันจะเปลี่ยน16เดี๋ยวพวกนี้ค่อยมาแก้ตามทีหลังนะครับ เราก็ใส่ไปก่อนนะฮะ โอเค16ไม่เอาหนา เรียบร้อยครับเห็นไหม มาแล้วดัชนี นี่แหละครับ โอเค นะฮะคราวนี้ประโยชน์ของดัชนีอัตโนมัตินะครับสมมุติว่าเราทำไปแล้วเนี่ย แล้วหน้าเรามีการเคลื่อนนะครับมันจะเหมือนกับตัวของสารบัญอัตโนมัติเลยนะครับ มันจะปรับให้ตามนะครับเช่นตอนนี้คำว่า hostel เนี่ยผมอยู่หน้า เอาคำว่า hotel แล้วกัน hotel เนี่ยอยู่หน้า5ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะไปทำให้มันเคลื่อนนะครับ คำว่า hotel ต้องไม่อยู่หน้า5นะครับ ผมจะไปทำให้มันเคลื่อนออกจากตำแหน่งเดิมนะครับ แหมว่างว่างจริงๆนะฮะ ให้มันไปอยู่หน้า ไกลๆเลย ให้มันไปอยู่หน้า7เลยนะผม enter ลงไปแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้ มาอยู่หน้า7แล้วนะครับ ตรงเนี้ยมันจะต้องเปลี่ยนเป็นหน้า7ด้วยนะครับคำว่า hotel ตอนนี้ยังอยู่หน้า5อยู่เห็นไหมหน้า5นะ ให้เรามาตรงนี้ครับการอ้างอิงแล้วเราจะเห็นตรงนี้ครับปรับปรุงดัชนี เห็นไหมฮะ กดเลยนะครับปุ๊ เรียบร้อยครับ hotel กลายไปอยู่หน้า7เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ มันก็ auto ครับเราไม่ต้องไปนั่ง Ctrl F ไล่ทีละตัว ตอนที่เราต้องการเลือกคำนะครับแบบนั้นก็ทำได้ครับแต่มันจะใช้ความ วิริยะ มานะอุตสาหะขันติอย่างมากนะครับ เราใช้วิธีนี้ก็ง่ายดีนะครับปรับกลับเป็น2คอลัมน์เหมือนเดิมได้ไหมนะฮะก็กดเปลี่ยนเป็น2คอลัมน์แล้วก็กดตกลง กดตกลงเรียบร้อยครับมันก็กลับมาเป็นแบบ2คอลัมน์เหมือนเดิมแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวปรับไหนๆก็ มาแล้วนะฮะปรับฟอนต์ให้ดูไปเลยนะครับ โอเคนะครับ เป็นฟอนต์16อันนี้คุมดำ เอา ไม่ได้คุมดำมันนะครับ ปรับฟอนต์16บางทีเราเห็นดำๆแล้วเรานึกว่าเราคุมดำแล้วจริงๆไม่ใช่นะมันเป็นฟอร์มของตัวสารบัญอัตโนมัติเมื่อสักครู่นี้นะครับต้องลากให้คุมดำเป็นสีน้ำเงินนะฮะ โอเคเนี่ยถ้าเราเห็นดำๆนี้เรานึกว่าเราคุมดำแล้วไม่ได้จริงๆไม่ได้คุมดำนะครับ คราวนี้มันจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือถ้า บางรูปแบบเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะให้ทำเป็นตัวหนานะก็อาจจะจำเป็นต้องหนาให้นะครับ ก็ทำเป็นหมวดให้หมวดมันหนานะฮะ โอเค หรือจะไปเปลี่ยนเอาตรงรูปแบบก็ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับเนี่ย โอเคแบบนี้หมวดก็จะหนาแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมหมวดหนาแล้วตรงนี้ หมวดหนา ก็ได้เช่นเดียวกันก็ สวยงามดีนะครับ โอเคครับวันนี้ ฝากไว้เป็นเรื่องของ ดัชนีอัตโนมัติ นะครับ ครับสวัสดีครับ